กษัตริย์นักเกษตร
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานพระราชกระแสรับสั่ง เพื่อช่วยเหลือเกษตรกร ณ อ่างเก็บน้ำห้วยไฟ อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา ในเรื่องของราคาผลผลิตทางเกษตรกรรมที่ตกต่ำ โดยให้สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.เป็นหน่วยงานหลักในการร่วมกันบูรณาการกับหน่วยงานราชการต่างๆ ในการหาแนวทางการแก้ไขแบบยั่งยืน สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.ได้น้อมนำกระแสพระราชดำริ โดยการเริ่มดำเนินงานโครงการศูนย์เรียนรู้พัฒนาการเกษตรอ่างเก็บน้ำห้วยไฟ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ณ บ้านทุ่งกระเทียม อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา เพื่อเป็นศูนย์กลางการพัฒนาองค์ความรู้แก่เกษตรกร ในการสร้างแปลงต้นแบบการเกษตรสำหรับการเรียนรู้ให้แก่เกษตรกรบ้านทุ่งกระเทียม มีพื้นที่โดยรวม1ไร่ เป็นการทำเกษตรอินทรีย์ปลอดสารเคมี และการปลูกพืชหลังนาเป็นหลัก ให้เกษตรกรได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริงในแปลงสาธิต เพื่อพัฒนาองค์ความรู้ พร้อมทั้งการสนับสนุนปัจจัยการผลิต และพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ในด้านการพัฒนาเส้นทางคมนาคม ปรับปรุงระบบส่งน้ำ โดยมุ่งเน้นเพื่อให้เกษตรกรสามารถเพิ่มคุณภาพผลผลิต ยกระดับความเป็นอยู่ของเกษตรกร ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน
หลังจากที่เรารับเกษตรกรเข้ามาเนี่ย เราก็จะคัดเลือก เกษตรกร ทุกรายเข้ามาแล้วโดยเฉพาะเกษตรกรที่มี หลักฐานสปก.4-01 เพราะว่าเกษตรกร ในจุดนี้นะฮะจะเป็นเกษตรกรที่ยากจน แล้วก็พึ่งสารเคมีเป็นหลัก เราก็จะต้องให้ องค์ความรู้แก่เกษตรกร โดยให้การฝึกอบรม การศึกษาดูงานนะครับ เป็นหลักในส่วนนี้ หลังจากที่ฝึกอบรมแล้วก็ศึกษาดูงานแล้วเนี่ยเราก็จะมอบปัจจัยการผลิตให้แก่เกษตรกร เพื่อให้เขาไปดำเนินงานในแปลงของเขาตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงครับ
ตัวนั้นมาคือว่าได้เข้ามาร่วมในโครงการของพระราชดำริในอ่างห้วยไฟบ้านเฮา ก็คือว่าได้เรียนรู้เกี่ยวกับ การทำปุ๋ยหมัก การทำเกษตรอินทรีย์ ทุกอย่างที่เฮาเรียนรู้นี่มีแปลงสาธิตเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาเรียนรู้จากตัวนี้ไป แล้วเฮาไปพัฒนาในแปลงของเฮา เดี๋ยวนี้ก็ความเป็นอยู่ก็คือดีขึ้นดีขึ้นกว่าเก่าก็คือดีจากการทำเกษตรที่ใช้สารเคมีเดี๋ยวนี้ได้ใช้เกษตรอินทรีย์แล้วรายได้ก็เพิ่มขึ้นมา แล้วบ่หนี้ก็ได้ลดลงไป แล้วเขาบ่มีหนี้เพิ่มขึ้นมาในการดำรงชีวิตในการทำเกษตรในแต่ละช่วงแต่ละปี
จัดที่ดินสร้างมูลค่าที่ทำกิน พัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกร คุ้มครองที่ดินเพื่อเกษตรกรรม